ไหนครับ
สวัสดีครับผมมินโฮโชติบางแสนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้ก็ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ่อที่ค่ายชลเอ่อชลบุรีครับบางแสนไฟท์คลับครับ
บางแสน อ่ามีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีพวกพี่ๆหลายคนแล้ว
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายเชิญเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้มินโฮอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุสิบแปดครับผม
สูงเท่าไหร่
เอ่อประมาณร้อยหกสิบนิดๆครับ
น้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณเอ่อร้อยสี่แปดร้อยสี่เก้า
ถ้าน้ำหนักปล่อยๆปล่อยๆปล่อยๆเป็นกิโล
พอไปปล่อย สี่แปดสี่เก้าประมาณนั้น
เป็นมวยสไตล์
เอ่อบูครับ
อ่าวันนี้จะต้องมาเจอกับแสงทองน้อยเนาะเคยต่อยกันไหม
อ่าครับผม ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ใช่ครับผม ก็ศึกษามาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็มีแผนมาแล้ว
อ่าก็เหมือนต่อยตามเราเราไปก็เดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ครับผม ครับผม เอ่อที่ช่องเจ็ดครับผม
ก็ที่นี่เลย วันนั้นต่อยกับใคร
เอ่อเพิ่งต่อยกับ จำชื่อคู่ชกไม่ได้
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้วันนั้น
เอ่อแพ้คะแนนครับผม
พ่ายไปคะแนนไปแพ้แบบไหนเบียดเบียดกันหรือว่าขาด
ครับผม เอ่อแพ้ไปปลายยกห้าครับผม
ที่เรามอง อ๋อไปแพ้ไปไป วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณร้อยหนึ่งปอนด์ประมาณนั้น
ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็ร้อยหนึ่งเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม ครับผม สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินมาจุดสี่ครับ
จุดสี่เดี๋ยวเดินไปเดินมาเข้าน้ำก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อก็พร้อมชกครับผม
เต็มร้อย
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
ครับผม
พร้อมเอาชนะคืนนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็คุมมาประมาณ สามโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่ละหลักเท่าไหร่ละ
ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับผม
เด็กกทมเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ครับเพชรมินโฮโชติบางแสนครับ
พร้อมมาเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับผม
แล้ววันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องเจ็ดสีเลย
ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ